สวัสดีค่ะ ลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่ม S กับปุ่ม M มีหน้าที่ทำอะไรวันนี้เราจะมาบอกกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากปุ่ม M กันเลยดีกว่า ปุ่ม M คือปุ่ม Memory นะคะ เราสามารถดูค่าย้อนหลังได้จากปุ่มนี้เลย สามารถกดซ้ายกดขวาดูค่าได้นะคะ ปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม S ปุ่มตั้งค่านะคะ เราจะมาตั้งค่าวันที่เวลากันนะ โดยการกดปุ่ม S ค้างไว้ จะกระพริบคนที่หนึ่งถ้าเราอยากจะตั้งค่าคนที่สองเราก็สามารถกดปุ่ม M นะคะ ก็จะเป็นคนที่สอง ในกรณีนี้จะตั้งค่าคนที่หนึ่งนะคะ จะมีเลขหนึ่งตรงนี้ เราก็กดปุ่ม S หนึ่งครั้ง ก็จะกระพริบข้างบนนะคะ เป็นพศสองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้ เราไม่ต้องตั้งเนาะ เพราะว่ามันตรงแล้ว ต่อไปแล้วกดปุ่ม S อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นวันที่นะคะ ข้างหน้าจะเป็นเดือน เดือนหนึ่ง ขณะที่อัดวิดีโอนะคะ จะเป็นเดือนที่หกนะคะ เราก็ปรับไปเนาะ ปรับกดปุ่ม M นะคะ เพื่อปรับเพิ่มวันที่เนาะ อ่า เป็นเดือนที่หก วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะ เราก็กดปุ่ม S อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้พอกระพริบเราก็กดขึ้นไปเลย ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า เสร็จแล้ว ต่อไปกดปุ่ม S อีกหนึ่งครั้ง จะเป็นเวลานะคะ ขณะอัดวิดีโอนะคะ จะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็กดปุ่ม M เลย หนึ่งทุ่ม ต่อไปเป็นนาที สิบห้า นะคะ โอเค แล้วก็กดปุ่ม S หนึ่งครั้ง แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ลองไปตั้งกันดูนะคะ